ไม่มาแล้วครับ เอ้ยไหนไหน เพื่อนตายตีไหนแตกไปดิ เดี๋ยวสั่นสั่นหิว คุยกับเพื่อนเขาอยู่ข้างหลัง
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Arena Breakout บนเว็บ รับ Richman Choice ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมทั้งในเว็บและใน LINE เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาละครับผมอัดคลิป มาเกือบ สามสี่ ชั่วโมงแล้วทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเดียวที่ผมได้ออกนะ แต่ผมขี้เกียจเล่นเพราะอะไรรู้ป่ะเนี่ย แบบเพื่อนร่วมเจอเพื่อนร่วมทีมแบบเนี้ย แม่งมันมันไม่ไหวอ่ะมันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ พูดเยอะเดี๋ยวไป เป็นไงผมว่าไปดูในคลิปด้วยครับผม เดินเกมขึ้นมาผมก็ขึ้นมาเปิดเซฟเลยเดี๋ยวเราเบิดเช็คไปฝั่งนู้นก่อน เออมีตีที่เขาขึ้นมาแล้วดักเราก่อน สังเกตเพื่อนเบอร์สองให้ดี ไม่ได้ว่าเขาหรอกแม่ง แต่เขาทำให้เห็นเกินว่ะ เปิดเซฟแม่งก็ของม่วงทั้งวันเลยวันนี้ ฟาร์มของแล้วแบบของแม่งเกลือๆแล้วแม่งมันเจอแบบนี้แม่งโหยิ่งแบบ เฟลไปอีกอะ มาแล้วดูตอนนี้เพื่อนของในทีมเรานี่ตุยไปหนึ่งคนนะ เพื่อนเราบอกว่ามีมีมีตัวไหนนะตัวไหนที่ยิงเขาตาย ตอนนี้เราฟังเสียงนอนฟังเสียงก่อน น่าประมาณสองคนน่ะหรือไม่ก็ครบตีนะผม ทุกคนดูพร้อมกันไปเรื่อยๆนะ อ่าคือ ไอ้เบอร์สองมันบอกว่าอยู่ข้างบนนะอ่ากำลังมาเห็นปะ มันอยู่ข้างหลังนะเห็นปะเนี่ย อ่าเบอร์สองมันไม่ขึ้นมานะ ตอนนี้ผมอยู่กับเบอร์สี่ อ่าผมบอกเพื่อนใจเย็นแล้วนะ เราเล่นกับไนท์แล้วต้องใจเย็นๆนะผมเพราะว่าเรามุมไกลๆนี่เราสู้ไม่ได้ คือเล่นเล่นกับไนท์นี่เขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขานะ แล้วเซตเขานี่บึ้มบึ้มทั้งนั้นเลย อ่าแล้วเสียงเงียบไป เขาน่าจะแบบ ดักเหมือนกันอะดักบันไดอยู่ตอนนี้ น่าจะขึ้นมาแล้วครับผม แต่ไม่เงียบจัด มันเงียบแล้วก็เงียบไปเลย เนี่ยไอ้เบอร์สองมันโดดลงไปแล้ว อ่าตอนนี้เหลือผมคนเดียวทีนี้ อ่าไปแอบอยู่ตรงนู้นนะ มัน มันไม่มาสักทีอะดูดิ เบอร์สองเขาได้ไปดักตัวข้างล่างแล้วมั้ง อ่ะตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะ นี่ระเบิด นี่ไงโอ้โหไหนเต็มๆแล้วผม อ่า โอเคคือผมยิงไหนตายไปตัวแรกแล้วทุกคน นี่ก็คือผมจะพยายามเข้าไปดึงในนะ เพราะว่า สุ่มตี้มาด้วยแหละแล้ว มันไว้ใจไม่ได้เออ โอ้แล้วมันกดไม่ได้เขาเนี่ยไม่ได้เห็นไหมเขาระเบิดมาผมต้องถอยอะ ผมก็เลยแบบใจเย็นๆแบบรีตัวเพื่อนไม่น่าจะแย่งของเราหรอกเนี่ยแต่ดูเบอร์สองเห็นปะ ไปแล้วอ่า อ่าปึ๊บ ระเบิดมายังยังไม่เข้า อ่าไปแล้วครับผม อ่าปึ๊บอ่ามันดูดเลยเห็นไหม แต่ตอนนี้ผมดูดไม่ทันเห็นไหมเนี่ยเพราะพื้นที่ในกระเป๋าผมลืมไงมันลนไงมันโลกไปหมดเลย ปะอันนี้ผมย้อนช็อตให้ดูอีกทีนะ อ่าคือระเบิดมาผมก็เลยถอย ถอยมาปุ๊บอ่าเบอร์สองแม่งวิ่งไปเลยดูดเลย อ่าช็อตนี้ผมก็เลยบอกอ่าทีเจ็ดของผมนะ มานี้ อ่าไอ้ตี้ตี้เพื่อนเขาน่าจะถอยไปแล้ว อ่ะ ไอ้เบอร์สองเขาบอกว่าอยู่ศพไม่ทันดึงทีเจ็ดมาไม่ทันนะ อ่า ยิงศพศพเรายิงอ่ะเขาไม่น่ามาแบบ มามามั่วของแบบนี้หรอก แบบเมื่อกี้ลองย้อนคลิปไปดูยังไงเขาก็วิ่งมาดูด เออคนเราแม่งเห็น thermal ขนาดนั้นเลยนะมันจะไม่วิ่งมาเก็บได้ไงวะ เนี่ยช็อตนี้ผมลืมเก็บหมวกเลย คือเบอร์สองนี่ ไม่รู้ว่ามันได้ยิงยิงใครตายหรือเปล่านะ ปึ๊บแล้วดูช็อตนี้ ผมบอกเพื่อนว่าดึงในไม่ทันตอนนี้ผมไม่อยากเล่นแล้วเลย ตอนแรกไม่คิดหรอกว่า เห็นปะดึงของผมอีกแล้วเนี่ยเบอร์สองเนี่ย ดูดแบบใจเย็นอ่ะดูดิ ก็เลยบอกดึงทันไหมอ่ะถามย้ำอีกรอบคนแม่งได้มันไม่บอกหรอก มันมีอีกตัวนึงใน safe นะ ใจดีผมระเบิดแม่งเข้าไปมันอ่ะ แล้วก็ตีเรา ผมคิดว่าไอ้ตัวใน safe น่าจะเป็นตัวที่มันดึงไนท์ไนท์เพื่อนมันนะ อ่ามันยิงตายแล้ว แล้วผมวิ่งเข้ามากดศพไปนี่อ่าไม่ใช่ไนท์ อ่าปึ๊บ เนี่ยมันก็ยิงอยู่กันแค่เนี้ย ไม่มีไนท์มันไม่ได้ดึงถ้าดึงมาดึงก็เดี๋ยวดึงเข้า safe ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันดึงเข้า safe บอกเพื่อนว่าเสียดาย ผมพยายามแม่ดึงทันดึงดึงไม่ทันจริงเหรอเพื่อนเนี่ย ไอ้คนไทยเบอร์สอง มันบอกว่าไม่ เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าดึงดึงทันไม่ทันก็ดูอ่ายอดยอดเงินตอนออกอะทุกคน ผมก็เลยแบบแม่งมาเคลียร์ของ อ่ะแล้วผมก็มันบอกว่าถอยไหมนะ อ่าเบอร์สองเขาบอกว่าถอยหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีอะไร คือเรายิงกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วตี้ตี้ ตี้ที่ตี้มันมาก็มีตี้เดียวถูกปะ แล้วมันก็ตรงนี้มันมี safe เดียวอ่ะเออ นี่มันบอกว่าได้เซตใหญ่ด้วยอ่า มีของแดงอ่า แล้วผมมานั่งคิดแล้วมันจะเอาของแดงมาจากไหนวะในเมื่อมันมีก็มี safe เดียวอยู่ที่ผมเปิดไปอ่ะตั้งแต่ต้นเกมอ่ะถูกปะ ผมบอกแม่งพูดน้อยๆผมบอกไม่ได้อะไรเลย อ่ะผมวิ่งมาคอกม้าก็ เปิดในห้องข้างหลังบ้านอ่ะ เออปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ผมใจดีอะผมออกเงินก็ได้นี่ผมมีเงินอยู่ ผมแม่งแบบอยากรีบออกแล้วอยากรู้ว่าไอ้เบอร์สองมันจะออกเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าเขาได้ของแดงมันก็ โหมันเชื่อไม่ได้เพราะมันยิงแค่ตรงนี้ที่เดียวอะ เราเป็นเราออกเดี๋ยวเราจะดูว่าไอ้เบอร์สองมันออกเท่าไหร่นะ ตัดสินใจวิ่งมาออก แบบอยากรู้มากแม่งออกเท่าไหร่เบอร์สองอะ ตัวที่วิ่งไปดูดไอ้วิ่งไปดูดศพไหนเราเนี่ย ตัวที่เรายิงตาย
Thank you.
ผมพูดวนไปวนมาผมเบื่อแม่ง ยิงได้แล้วแม่ง เจอแบบเนี้ย ดูผมบอกแสนเก้าอ่ะ สะใจจัดเลย โหดูดิ ดูดิเพื่อนออกโหล้านสี่เลย โหอย่างนี้เพื่อนได้ของแดงสองชิ้นเลยปะเนี่ย ดิ โหมันก็ ก็น่าจะเป็นเพื่อนแหละคิดที่ดึงไนท์เราไปตัวที่เรายิงอ่ะโหเพื่อนวิ่งเป็นดูดซะขนาดนั้น ดูดิ โอ้โหร้าน หนึ่งจุดสาม ชื่อนี้เลยครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็เจอกัน อี พี หน้าแล้วกัน หวังว่า อี พี หน้าจะใจดีกับเรากว่านี้นะ ขอให้เจอเพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วก็ไม่เจอเพื่อนแบบนี้แล้วกัน <laughs> ไม่มั่วของไม่อะไรกับ เราก็แล้วกันนะผม ไป